สวัสดีครับนะครับวันนี้ผมมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับก็ขออนุญาตขายนะครับเป็นรุ่น Toyota Hilux Revo ครับตัว 2.4 เป็นกระบะ Single Cab กระบะตอนเดียวนะครับใครต้องการรถเดิมๆตัวนี้จะเป็น Revo ปี 2019 ครับเครื่อง 2.4 กระบะตอนเดียวเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะครับนี่มารับชมกันนะครับรถนะครับได้สีสันสวยงามรถได้สีเดิมไม่เคยเคลียร์สีเลยคันนี้น็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับรถได้เดิมๆเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพกันนะครับ นี่ในเรื่องของตรงนี้นะครับชุดนะครับชุดล้อจะได้เป็นล้อกระทะแต่ในเรื่องของตัวยางตัวนี้ยางไม่ด้อยนะครับ รถปี 2019 แต่เป็นยางปี 2021 นะครับรถยางปี 2021 นะครับทั้ง4เส้นเป็นยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยลูกค้าใช้งานได้อีกยาวนะครับในเรื่องของช่วงล่างดีโช้คดีลูกหมากนะครับผมลองเช็คแล้วนะครับผมนะครับขับขี่ได้อีกยาวนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูสีสันกันต่อนะครับ นี่รอบคันสวยเลยนะครับรถได้เดิมๆไม่เคยชนนะครับ นี่ใครหาใช้งานอยู่รถกระบะตอนเดียวนะครับทางร้านมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยลูกค้าจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสองนะครับ นี่นะครับ ดูรอบคันก่อนนะครับ เชื้อเพลิงดีเซลกระบะตอนเดียวนะครับ นี่นะครับรอบคันเป็นประมาณนี้นะครับ ยางปี 21 ฟิล์มรถติดให้เรียบร้อยภาษีเพิ่งต่อให้ปี 67 นะครับ ภาษีเดือนพฤษภานี้นะครับเพิ่งต่อให้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ ภายในสวยเลยนะครับ เส้นสายขอบตรงนี้เดิมหมดนะครับเม็ดอาร์คเห็นของเดิมๆจากโรงงานนะครับรุ่นนี้ก็ในกระจกไฟฟ้านะครับ นี่เบาะสวยนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะไม่ขาด จับคู่กับเกียร์แมนนวล6 สปีดนะครับเพดานบนสวยนะครับฟิล์มติดเรียบร้อยนะครับ นี่คอนโซลหน้าสวยนะครับตรงนี้มีรองรับในเรื่องของจอกลางเป็น CD ได้ FM AM ได้หมดเลยนะครับนี่เกียร์แมนนวลนะครับ อันนี้จะเป็นเบรกมือนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเรื่องของกระบะท้ายกันบ้างนะครับเพราะว่าในเรื่องของความเดิมทิ้งขาไม่ได้เลย นะครับ ให้ดูเรื่องความเดิมหน่อยนะครับ นี่ แม็กไลเนอร์ครับของเดิมไม่มีการเจาะไม่มีการเจาะข้างไม่มีการเสริมคอกนี่คือรถกระบะจากเดิมโรงงานนะครับแต่นี้มาดูในเรื่องของตรงเม็ดอาร์คนะครับตามเสานะครับนี่นะครับขอบซ้ายนะครับหลังซ้ายเม็ดอาร์คจะเห็นนะครับ นี่ตอนนี้มาดูฝั่งขวานะครับฝั่งขวาก็จะเหมือนกันนะครับก็จะเห็นในเรื่องของหัวน็อตตัวอักษรแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ หลักการเป็นประมาณนี้นะครับผมแม็กไลเนอร์ไม่มีการบรรทุกหนักนะครับเดี๋ยวไปดูในเรื่องของตรงภายใน ผู้โดยสารฝั่งคนขับกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเควิธีการปิดก็ดันอย่างนี้เลยปึ๊บอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ รถปี 19นะครับรีโวคันนี้นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ นี่เปิดประตูมาก็จะเห็นในเรื่องของแผงประตูนะครับคนขับ ก็สวยเลยนะครับอาจจะมีการใช้งานตรงนี้หน่อยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับทุกบานเลยแล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับเบาะสวยเบาะไม่ขาดเป็นเบาะหนังแท้นะครับของเดิมจากโรงงานครับของทางศูนย์โตโยต้าเลย ภายในนะครับสวยงามนะครับ คันนี้ภายในสวยเดี๋ยวมาดูว่าระยะทางคันนี้วิ่งได้กี่กิโลแล้วครับ คันนี้นะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ 142,035 โลครับไมล์วิ่งอยู่ที่ 140,000 โลเดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องว่าสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดมีส่วนลดให้ทั้งคู่นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อเงินสดก็ลองโทรเข้ามาถามได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ขึ้นมาให้ด้านบนตลอดคลิปเลยนะครับนี่ให้ดูหลังคากันไปด้วยนะครับหลังคาสวยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูฝากระโปรงกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็ได้เดิมๆเลยเดี๋ยวจะพามาดูทีละจุดนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับหัวน็อตนะครับยึดฝากระโปรงไม่มีขยับเม็ดอาร์คเดิมครับเส้นสายขอบเดิมหมดเลยนะครับ ฝากระโปรงในรุ่นรีโว ตอนเดี่ยวนะครับ นี่นะครับ หัวน็อตนะครับเดิมๆไม่มีขยับนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นแผงกันความร้อนนะครับก็สภาพยังตึงใช้งานได้อีกยาวนะครับ อักษรโตโยต้านะครับอยู่ครบนะครับนี่นะครับ ความเดิมนะครับในเรื่องของตามแก้มตามคานขวาซ้ายนะครับนี่นะครับอันนี้เดิมหมดเลยรุ่นนี้มี ABS ให้นะครับ นะครับ ตัว R ฝั่งขวานะครับ คานหน้าเดิมๆเลย L ฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับ ใครหาใช้งานคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเช็คจากทางร้านเรียบร้อยแล้วนะครับนี่จะเป็นเพจรถครับมีบอกปี 2019 เครื่อง 2004 นะครับข้างๆก็จะมีสติกเกอร์มก.รถรีโวนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูหรือแคปมีแบบนี้เหมือนกันเพจต้องตรงไม่เบี้ยวไม่ยับไม่งอเพจต้องเดินเรียบอย่างนี้นะครับ นะครับเราพันเป็นประมาณนี้ตอนนี้มาดูซุ้มนะครับซุ้มก็สังเกตว่าเดิมยังไงหนึ่ง เห็นตรงสี่เหลี่ยมไหมครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้คือสี่เหลี่ยม วงกลมคือวงกลม ถ้ารถยนต์ชนมาสี่เหลี่ยมจะเละ วงกลมก็จะเบี้ยวนะครับ ไม่เป็นรูปทรงเหมือนของเดิมนะครับ สังเกตแค่นี้นะครับ นะครับ ตอนนี้มาดูที่ห้องเครื่องครับ ผมจะให้ดูรอบเครื่องว่าไม่มีเยิ้มนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องเสียงต้องเดินเรียบนะครับ ไม่มีเสียงเคเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ เครื่องนะครับแห้งสนิทไม่มีเยิ้มไม่มีซึมแน่นอนนะครับคันนี้เพิ่งต่อภาษีให้ ผมต่อภาษีให้วันนี้เลยนะครับ เดือนพฤษภาวันที่ 8 เองนะครับโอ้โห นะครับคุณผู้ชมครับเป็นประมาณนี้สำหรับภายในเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เรื่องโคมเดิมรอบคันภายในพามาถ่ายให้ดูแล้ว เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องและก็สรุปจบรายละเอียดกันครับ นี่เปิดเข้ามานะครับ ตอนนี้ต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ เหยียบคลัตช์สุดแล้วก็บิดได้เลยดูเกียร์ว่างนะครับ นี่รถสตาร์ทติดง่ายครั้งเดียวติดเลย ไมล์วิ่งอยู่ที่ 140,000 โลครับ ย้ำอีกครั้ง เดี๋ยวมาดูสภาพนะครับ เครื่องดีครับคันนี้ นะครับ รถไม่มีควันไม่มีไอสังเกตครับ มือผมไม่มีอาการในเรื่องของน้ำมันเครื่องกระเด็นนะครับ นี่ นะครับ โอเคเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ รุ่นนี้ Toyota revo 2.4 นะครับ เป็นกระบะตอนเดียวปี 2019 นะครับ ราคาค่าตัวคันนี้ครับอยู่ที่ 349,000 บาทครับ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 349,000 บาท ลูกค้าจากไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสองสำหรับวันนี้ผมแล้วขอนแก่นครับ ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมมากนะครับผมต้องขอตัวลาไปณที่นี้ด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเจ้ารีโวคันนี้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ